กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศอยู่กับคุณสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์วันนี้มาแปลกนะฮะปกติแล้วเนี่ยอาจารย์จะมาพร้อมด้วยคุณโกมุทวันนี้จะทำเมนูนั้นเมนูนี้แต่วันนี้อาจารย์มาเพราะโกมุทวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง <laughs> มีรูปมาให้ดู
อืม
<laughs> ซึ่งรูปที่ดูนี่ก็เป็นรูปที่สวยน่ารักนะฮะแต่ว่าพอเห็นปุ๊บเนี่ยก็เริ่มวิตกกังวลว่าเอ๊ะนี่คือสิ่งที่เราจะทำกินทำขายกันวันนี้ใช่ไหมฮะมันดูว่ามันน่าจะยากอยู่สักหน่อยครับอาจารย์
อืม มันเหมือนมันเป็นงานศิลปะ
ใช่
เป็นงานฝีมือชนิดหนึ่ง
ใช่
ฝึกสมาธิฝึกความอดทน
แล้วจากรูปภาพนะครับก็จะมีความรู้สึกประทับใจทันทีว่าคือตัวรูปภาพเนี่ยเป็นรูปภาพของ พืชพันธุ์ตามธรรมชาติธรรมชาติช่างสร้างสรรค์จริงๆคุณผู้ฟังสวยงามน่ารักนะครับน่ารักแล้วก็ดูว่าน่าจะทำยากทีเดียวถ้าเราทำออกมาเป็นอาหารของเราในวันนี้เป็นอาหารคาวอาหารหวานครับอาจารย์ครับ
อาหารหวานค่ะ
เป็นอาหารหวานนะฮะแล้วรสชาติหวานจริงไหมฮะอาจารย์
หวานหอมอร่อย
โอ้ ตายแล้วแล้วรูปลักษณ์เป็นอย่างที่ว่านี้คืออย่างนี้ครับคุณฟังเนื่องจากว่าตัวอาหารที่เราจะชักชวนมาทำกันในวันนี้เนี่ยแล้วจะชวนขายด้วยเนี่ยมันมีความจำเป็นที่มันจะต้องมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับของเลียนธรรมชาตินะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังต้องรู้จักมันตัวจริงในธรรมชาติก่อน
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวพอฟังสิ่งที่เราเล่าให้ฟังกันแล้วฟังตำรับฟังสัดส่วนอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยตอนลองทำแล้วเนี่ยจึงจะสามารถทำได้ตามนั้นมันไม่ใช่การแบบว่าต้มผัดแกงทอดเคี่ยวตุ๋นอุ่นอะไรไม่ใช่นะ
ค่ะ <chuckles>
อันนี้มีเป็นงานปั้น <laughs> มีเป็น
งานฝีมือค่ะงานขึ้นรูป
งานฝีมือ ใช่ฮะแหมคุณผู้ฟังฟังแล้วอยากรู้อยากทำกันแล้ววันนี้ทำอะไรครับอาจารย์ครับ
เออดอกลำดวน
ดอกลำดวนนะฮะ
ค่ะ
คำว่าดอกลำดวนเนี่ยเป็นทั้งชื่อดอกไม้จริงๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นทั้งชื่อของขนมด้วยคือไม่มีคำว่าขนมอยู่ข้างหน้านะครับแต่ว่าเป็นดอกลำดวนเลยเหมือนกับสมมุติว่าเราบอกว่าวันนี้จะกินขนมอะไรคำตอบคือ
ค่ะ ดอกลำดวน
น้ำแข็งใส อย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นขนมน้ำแข็งใส
<chuckles> ขนม อืม
นะครับหรือเราจะบอกว่าวันนี้เราจะกินทองหยอด
อืม
ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นขนมทองหยอดอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้คือดอกลำดวนที่เน้นเรื่องนี้เพราะว่า
ค่ะ
ในปัจจุบันผมเคยเห็นเขามีการ โฆษณากัน ใช้คำว่าขนมขึ้นหน้าแต่ไม่ใช่ดอก
ค่ะ อืม
เป็นขนม กลีบลำดวน
ค่ะ
แบบนี้นะครับก็จริงๆคือตัวเดียวกันนะอาจารย์
ตัวเดียวกันค่ะ
ตัวเดียวกันแต่ว่าถ้าเป็นตำรับดั้งเดิมเนี่ยเขาใช้คำนี้ดอกลำดวนตำรับดั้งเดิมที่ว่านี่วันนี้อาจารย์ใช้ตำราไหนครับ
เป็น ชื่อนี้นะคะปรากฏอยู่ในหนังสือตำรับสายเยาวภา
ซึ่งอาจารย์เคยนำหลายตำราไม่ใช่หลายตำรับจากตำราเล่มนี้
ค่ะ
มาฝากกันวันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะครับดอกลำดวน
ในตำรับของเล่มนี้นะคะท่านขึ้นชื่อเลยนะคะว่าดอกลำดวน
ครับ
และก็มีจุด สำคัญสำหรับคนที่จะทำ
ครับ
เมนูนี้เนี่ยนะคะบอกว่า
ครับ
ให้ไปดู ดอก ดูเอกลักษณ์ให้ชัดเจนซะก่อน
อืม
แล้วหัดปั้น
อืม
ด้วย ดินน้ำมัน
ครับ
หรือเอาแป้งมากวน หรืออะไรต่างๆที่ทำมันสามารถขึ้นรูปได้
ครับ
ปั้นให้คุ้นมือชินมือให้เหมือนดอกจริงก่อน แล้วค่อยมาทำขนมตัวนี้
นี่ไง <laughs> นี่ไง ลองต้องลองปั้นดินน้ำมันก่อนหรือว่าต้องลองเอาแป้ง
สงสัยต้องไปปั้นดินน้ำมันกันก่อนมั้งคะ
มา ลองก่อนนะครับแล้วก็แต่ว่าคือต้องฟังจากเราด้วยแล้วจะได้รู้ว่าตอนปั้นต้องปั้นยังไงแต่ว่า ท่านบอกเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งทำเป็นขนม
ใช่ค่ะ
เพราะมันมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่พอใส่ส่วนผสมอะไรต่างๆนานาแล้วตอนปั้นอ่ะมันจะไม่สำเร็จ
มันจะไม่เป็นดอกลำดวน
ใช่มันจะ
มันจะเป็น
เสียของ
อะไรไม่รู้ <laughs>
นี่ไงมันอาจจะเป็นแค่กลีบไงฮะคือมันไม่ยืด
ค่ะเป็นชิ้นๆค่ะ
เป็นชิ้นๆมันไม่ยอมเป็นดอกนะฮะแต่ของเรานี่เดี๋ยวเราจะบอกไว้เลยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วคุณผู้ฟังก็ทำตามขั้นตอนก็คือเริ่มต้นจากไปศึกษาดอกจริงกันก่อน
จากประสบการณ์จริงๆเลยนะคะ
เอา ครับ
อบครั้งแรกเลยเป็นชิ้นๆจริงๆ
ใช่ฮะใช่
เป็นดอกจริงๆไม่กี่ดอกนอกนั้นคือหลุดกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงหมดค่ะ
<laughs> เขาถึงได้บอกว่าเป็นขนมกลีบลำดวนเพราะว่าต้องขายมาทั้งกลีบๆนี่แหละ <laughs> คือไม่งั้นเสียของเสียดายของผมอธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนว่าตัวดอกลำดวนจริงๆมันเนี่ยมันจะดอกสีเหลืองๆนะครับแล้วมันก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นลูกกลมๆที่มีกลีบเลี้ยงใหญ่ๆ3กลีบแปะอยู่นะครับแล้วตัวลูกกลมๆที่อยู่ตรงกลางของกลีบเลี้ยงทั้ง3กลีบเนี่ยมันจะมีรอยผ่าเหมือนกับว่ามันเป็น ดอกบัวหุบอะครับดอกบัวตูมอะครับ
อืม
แล้วจึงจะเปิดเข้าไปข้างในเจอเป็นเกสรอีกทีหนึ่งฉะนั้นมันก็จะมีถึง3ชั้นด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือชั้นเกสรด้านในนะครับชั้นกลีบด้านนอกซึ่งหุบอยู่เป็น4กลีบนะครับแล้วก็ถึงจะเป็นชั้นกลีบเลี้ยงหนาใหญ่ข้างนอกสุดอีกทีหนึ่ง3 กลีบนี่คือสิ่งที่คุณต้องไปหัดปั้น
ที่หุบ ค่ะ ค่ะ
<chuckles> แล้วก็
ให้มันหน้าตาแบบนี้เลียนแบบ
แล้วจึง จะมาทำขนมนะครับนี่ถ้าทำได้จริงๆแล้วก็ขายจริงๆคนจะต้องเห็นถึงความละเอียดละออถี่ถ้วนความอดทนของเรามากๆเลยนะครับ
พิมพ์รูปดอกลำดวนติดไว้ที่กล่องด้วยนะ
<chuckles>
จะได้เห็นว่าเหมือนไหม
อุ๊ยแต่ว่าถ้าจะพิมพ์แปะกล่องเอาไว้อย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันมีสิทธิ์เป็นความเสี่ยงมากเลยว่าพอเขาเปิดเข้าไปดูแล้ว
มันไม่เหมือน
<chuckles> ใช่เหรอเนี่ย
<laughs>
<chuckles> ใช่ที่ต้องการทำหรือ <chuckles> อาจารย์ครับเรามาว่ากันที่ตำรับแล้วเดี๋ยวคุณผู้ฟังเรื่องของการจะไปพยายามทำให้เหมือนให้ได้ให้แต่ละคนไปฝึกกันเอาเองก็แล้วกัน <chuckles> ครับ
<chuckles> ทดลองค่ะ ส่วนประกอบที่บันทึกไว้ในตำราเล่มนี้นะคะประกอบไปด้วยแป้งสาลี2ถ้วย
ครับ ครับ
น้ำตาลทรายละเอียด1ถ้วย
ครับ
น้ำมันหมูใหม่ๆ
อืม
1ถ้วย
ต้องพึ่งเจียว
ใช่ค่ะ
อืม
ฟักเชื่อมสีแดง หั่นละเอียดพอควร
ครับ
เทียนอบ
อืม
ดอกมะลิกระดังงา
อา ฮะ
วงเล็บตามชอบ
แล้วแต่ว่าจะใช้อันไหนก็ได้ไม่ว่ากันแต่ขอให้มันเป็นเครื่องประกอบที่ทำให้เกิดกลิ่น
กลิ่นใช่ค่ะ
ที่เขาบอกว่ากากไอ้อะไรน้ำมันหมูเจียวใหม่เนี่ยสาเหตุหลักใหญ่เลยก็คือว่ามันเป็นขนมถ้าหากว่าไปใช้น้ำมันหมูเจียวดั้งเดิมหรือว่ามีน้ำมันหมูเก็บค้างเอาไว้อะมันมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ <chuckles> แล้วความเป็นขนมมันจะแย่ไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนท้ายเนี่ยที่ในตำรับสายโยภาบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือว่ายังต้องไปอบควันเทียนไปอบกลิ่นมะลิกลิ่นกระดังงาคือเขาต้องการให้หอมแต่ไอ้เจ้าน้ำมันหมูเก่าเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ พิเศษมากเลยคือถ้าใช้มันปุ๊บนะกลิ่นมันหืนคุณจะพยายามทำให้หอมแค่ไหนก็สู้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเป็นน้ำมันหมูเจียวใหม่เท่านั้นเลยนะครับ
ก็ไม่หอมค่ะ
ประกอบร่างกันฮะไม่ใช่ประกอบร่างเริ่มต้นทำ
ค่ะ เริ่มต้นค่ะ
<laughs> ยังไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่างจะประกอบซะละ
<chuckles> วิธีผสมแป้งนะคะให้เอาแป้งสาลีมาร่อน
ครับ ครับ
จากร่อนเสร็จเรียบร้อยก็ตวงน้ำตาลทรายละเอียดผสมลงไป
ครับ
นะคะ จากนั้นก็คือ เอาไป ผึ่งแดดให้พออุ่น
ครับ
ห้ามมีความชื้นเลยนะคะแล้วก็เอาไปผึ่งแดดให้มันอุ่นๆก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ค่อยเอาน้ำมันหมูผสมลงไปนวดให้เข้ากัน
ซึ่งน้ำมันหมูที่ผสมลงไปนวดเนี่ยก็เหมือนกับเวลาเราทำกับน้ำโดยทั่วไปปกติคือไม่ใช่อยู่ๆเทพรวดลงไป
ต้องค่อยๆใส่
ค่อยๆใส่ค่อยๆก็นวดตะล่อมตะล่อมกันเข้ามาก่อนนะครับ
ค่ะ พอถ้าสมมุติว่านวดไปแล้ว คิดว่ายังไม่ได้ที่
อืม
หรือว่าเนื้อแป้งยังร่วนไม่สามารถจะปั้นได้
ครับ
ก็ให้เติมน้ำมันหมูได้
ได้นะครับ
ค่ะ จากนั้นก็ให้ปั้นออกมาเป็นลูกกลมๆเท่าๆกัน
ครับ
ขนาดประมาณ1เซนครึ่ง
ครับ
ทีนี้วิธีการปั้นขึ้นรูป คุณผู้ฟังอาจจะเอามาคลึงให้เป็นเส้นยาวๆ
ครับ
แล้วก็ตัดให้เป็นท่อนๆเท่าๆๆๆกัน
เป็นท่อนกลมยาวๆเหมือนสมมุติว่าจะทำงู <chuckles> คลึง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 ให้ยาวเป็นท่อนกลมก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็ค่อยตัดเป็นท่อนๆแบบเท่าๆกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วจึงจะเอาไอ้ตัวท่อนๆนั้นน่ะ
แต่ละท่อนมาปั้นให้กลมอีก
มาคลึงให้เป็นกลมอีกทีหนึ่ง
หนึ่งรอบนะคะ
ครับ
พอคลึงให้เป็นกลมอีกหนึ่งรอบแล้วก็เอามีดผ่าสี่
ผ่าสี่นี่คือผ่าสี่แบบว่าสี่หลุดออกจากกันเลยนะครับผ่าสี่หลุดออกจากกันฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะออกมามันก็เหมือนเป็นกลีบส้มสี่กลีบ
ใช่ครับ
ค่ะเราเอามา3กลีบโดยใช้โคนด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเอามา ทำให้มันติดกัน
ชนกัน ครับ
วิธีการทำให้มันติดกันเนี่ยถ้ามันไม่ติดอาจจะใช้น้ำมันหมูเป็นตัวช่วยเชื่อม
ครับ
คือให้แป้งส่วนนั้นเนี่ยมีความชื้นสูงขึ้นมานิดนึง
ครับ
พอกดเข้าไปเข้าหากันมันจะได้ติดกัน
ครับ
แล้วก็เอาแป้งเอากลีบที่เหลืออีก1กลีบเพราะเราผ่าสี่มันได้4ชิ้น
ใช่ครับ
แล้วเอามาประกอบร่างแค่
ครับ
3อีก1ชิ้นเนี่ยก็เอามาปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็เอามาใส่ไว้ตรงกลาง
คลึงกลมๆฮะ กดเข้าไปตรงกลางครับ
ค่ะ สาเหตุพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแป้งทุกชิ้นจะมีปริมาณแป้งเท่ากันหมดใน 1ดอกนะคะอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ใช้ชิ้นที่4เอามาทำ
ครับ ครับ ฮะ
แล้วก็เอาชิ้นอื่นเนี่ยมาปั้นเป็นลูกกลมๆมา
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้จะพบแบบนั้นเยอะนะคะว่า
ครับ
เป็นเม็ดเล็กๆแทน
ครับ
เหมือนทำไอ้ตัวนั้นเป็นตัวเกสร
ครับ
แต่จริงๆแล้วเมื่ออย่างที่คุณโกมุทเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังตอนต้นว่ามันเป็นกลีบที่เหมือนกลีบบัว
ฮะ
หุ้มอยู่เกสรข้างในต่างหาก
ใช่
ซึ่งพอมันหุ้มอยู่ปั๊บเนี่ยความหนาของกลีบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นจิ๋ว
ฮะ
มันก็ต้องโตพอสมควรนะคะ
ครับ ครับซึ่งอันนี้คุณผู้ฟังจะนึกภาพไม่ออกเลยถ้าไม่ได้ไปดูของจริงคุณต้องไป search ภาพของจริงแล้วจะนึกที่เราว่ามาที่ดูเหมือนจะยากยากเนี่ยง่ายมากเลยจะนึกออกทันทีเลยนะครับ
ใช่พอเห็นภาพค่ะ แล้วก็พอหลังจากที่ปั้นขึ้นรูปเสร็จด้วยความที่ไอ้ตรงลูกกลมๆอันใหญ่เนี่ยตรงกลางเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็คือเป็นกลีบเหมือนกัน
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้มีดบาง
ฮะ
มากรีดให้มันเป็นร่องเหมือนกับเป็นกลีบ
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ฟักเชื่อมสีแดง
ครับ
เมื่อกี้ที่บอกตอนต้นนะคะหั่นละเอียดพอควร
ครับ
ค่อยๆคีบหยิบลงมาใส่ไปตรงกลางจุดตรงกลาง
กดเข้าไปตรงกลางใช่
เพื่อเหมือนกับเป็นเกสรที่มีสีแดง
ฮะ
จากนั้นก็เรียงใส่ถาด
ครับ
โดยถาดนี้ต้องทาน้ำมันเพื่อไม่ให้มันติด
ครับ
นะคะเรียงใส่ถาดแล้วก็อบด้วยไฟแรง350องศาใช้เวลาประมาณ 7-10 นาที
ซึ่งไอ้เจ้าตัวแป้งสาลีใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ
กับน้ำมันหมูที่เรานวดกันเนี่ยโดยที่มีน้ำตาลนี่เป็นรสชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ตัวแป้งสาลีกับน้ำมันหมูที่เรานวดเข้าด้วยกันเนี่ยคุณสมบัติอีกอย่างคือว่าพอเราไปอบโดนความร้อนจนกระทั่งมันสุกแล้วเนี่ยมันจะมีสีใช่ไหมอาจารย์
มีสีค่ะเป็นสีเหลืองนวลๆ
มันจะกลายเป็นสีเหลืองนะฮะในขณะที่ตัว ดอกลำดวนจริงๆเนี่ยเป็นสีเหลืองสวยเลยอะสีเหลืองแบบเดียวกันกับเหลืองดอกคูณ
อืม อืม
ราชพฤกษ์อะไรแบบนี้เลยนะเหลือง
อืม เหลืองสด
สวยใช่ครับมันมี อะไรที่มาทำให้ตัวแป้งเราสีเป็นเหลืองขนาดนั้นได้บ้างไหมครับอาจารย์
ก็ต้องใส่สีเลยค่ะ
ต้องใส่สีเลยนะครับอ๋อใช่เพราะมันสวยอะ
ค่ะต้องใส่สีเลยเพราะว่าถ้าอบเข้าไปโดยที่ไม่ได้ใส่สีเลยก็จะเป็นสีจากธรรมชาติมันเป็นสีเหลืองเหลืองอมน้ำตาลเหมือนสุกอะค่ะเหมือนของสุกเท่านั้นเอง
ครับ ใช่ ใช่ ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่เหมือนไม่เหมือนดอกจริงเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เราก็ต้องทำรูปทรงรูปลักษณ์เนี่ยให้เหมือนดอกจริงให้ได้
ค่ะอันนี้คือตามตำรับ
ครับ
นะคะทีนี้ถ้าในปัจจุบันคุณผู้ฟังจะทำจำหน่าย
ครับ
นะคะเราก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน เช่นเรื่องของน้ำมันหมู
ครับ
การที่เราใช้น้ำมันหมูเนี่ยมันก็จะมีความหอมแบบหนึ่ง
ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเราเก็บไว้นานๆโดยถ้าเก็บไม่ดีความหืนมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
นะนั้นเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการใช้น้ำมันพืช
ครับ
ซึ่งเป็นทางเลือกว่าอาจจะเป็นน้ำมันพืชสำหรับสุขภาพก็ได้
อืม
น้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันอะไรก็ได้นะคะที่
ครับไม่ได้ใช้เยอะเลย
เพราะมันใช้นิดเดียวนะคะ
ครับ
อันที่หนึ่งถ้าเป็นน้ำมันตัวอื่น
ครับ
ให้เติมเกลือลงไปเวลาผสมเล็กน้อย
ครับ
นะคะจะทำให้การที่มีเกลือลงไปกับน้ำตาลในขนมเนี่ยจะช่วยตัดรสทำให้รสหวานเนี่ยแหลมขึ้น
อืม
และก็อาจจะมี เค็มกร่อยๆปลายลิ้นเวลากินเข้าไปมันจะมีความอร่อยอร่อยเหมือนเรากินคุกกี้อ่ะ
อืม อร่อยมากขึ้นอานะครับ
ที่เราใส่คุกกี้ที่ใส่เนยเค็ม
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของขนมอบ
ครับ
ในสไตล์เดียวกัน
ครับ
ใช้แป้งสาลีเหมือนกันด้วย
ทีนี้พอเราเอาขนมไปอบออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บแต่สมมุติว่าเราโชคดีมากเลยครับมันขึ้นรูปเป็นดอกแล้วกลีบเกลิบอะไรเนี่ยมันก็อยู่เรียบร้อยเราไป
สวยงามทุกอัน
ทำกลิ่นยังไงครับ
เติมกลิ่นค่ะด้วยการเรียงใส่ภาชนะที่ สามารถที่จะอบ แต่ละอย่างได้
ครับ
ถ้าสมมุติคุณจะอบควันเทียนก็ใส่หม้อที่มีพื้นที่ที่จะสมมติจะตั้งถ้วยแล้วก็จุด
ไว้ตรงกลางได้ครับ
ค่ะจุดเทียน จุดเทียนที่เป็นเทียนอบนะคะแล้วก็อบควันให้อารมณ์ขนมให้มีความหอมเป็นกลิ่นควันเทียน
ครับ ครับ
ถ้าเกิดไม่ชอบ
อืม
เราอาจจะเปลี่ยนเอาใส่ขวดโหลที่มีฝาปิดแน่นหนานะคะ
ครับ
แล้วก็ใส่ดอกไม้ที่มาจากธรรมชาติเนี่ยแหละ
อื ม ครับ
มะลิกระดังงา
อืม ครับ
ก็เอาใส่ลงไปปิดฝาแต่รุ่งขึ้นเช้าต้องอย่าลืมเอาคีบออกนะคะ
ครับ ครับไม่งั้นกลิ่นมันจะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
จากที่เคยหอมมันจะกลายเป็นฉมๆ <laughs> ยังไงสักอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดกลิ่นเปลี่ยนไปแล้วอะเอากลับยากแล้วนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คือเหมือนที่บอกว่ากลิ่นน้ำมันหมูอะครับคือ พอของไม่ดีแปะติดเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหแก้ยากมากๆเลยอาจารย์ครับในกรณีการทำขายเนี่ยมานั่งปั้นแบบนี้อาจจะลำบากหรือว่าอาจารย์แนะนำว่าควรจะปั้นแบบนี้เพื่อให้มันยังคงความเป็นงานฝีมืออยู่ครับ
จริงๆแล้วถ้าปั้นได้เนี่ยนะคะอยากให้คงเอกลักษณ์
ครับ
นะคะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าสมมุติเราใช้เครื่องมือเครื่องจักรในการทำ
ครับ
มันไม่มีความอ่อนช้อย
อา
มันจะให้ความรู้สึกของความแข็งกระด้าง
แล้วมันเป๊ะเกิน
ใช่ค่ะแล้วก็กลีบเนี่ยแหมเรียบกริบไม่มีแบบร่องรอยอะไรเลยแต่ถ้าสมมุติเราปั้นแล้วก็เราใช้มีดตัดเนี่ย
ฮะ ครับ
มันจะมี ลักษณะของขุยแป้ง
อาครับ
ที่ผ่านการตัดเนี่ย
ครับ
ตัวนี้มันเป็นเสน่ห์
ครับ
นะคะแล้วก็ การเข้ามาประกอบมันไม่ใช่แบบแหมเท่ากันตรงเป๊ะติดแน่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นกลีบเหมือนกับดอกไม้ธรรมชาติซึ่งมันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเท่ากันเป๊ะหมดจะต้องอยู่ในองศาเท่ากันหมด
อืมใช่ ใช่ ครับ มัน
อย่างเงี้ย
เสน่ห์มันจะเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ครับตรงที่มันดูแล้วเป็นงานฝีมือเป็นงานทำมือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
งานเครื่องจักร
ค่ะอันที่หนึ่ง
แต่ว่า ฮะ
อันที่สอง คุณผู้ฟังอาจจะ เพิ่มสีสันเข้าไป
อืม ครับ
นะคะในระหว่างที่เรานวดผสมแป้งกับน้ำมันหมูเนี่ยนะคะแป้งเอาแป้งผสมกับน้ำตาลก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เอาน้ำมันหมูมานวดเพื่อให้น้ำแป้งเนี่ยละลาย น้ำตาลละลาย
ครับ
เราอาจจะใช้สีผสมอาหารที่เป็นสีตามธรรมชาติเนี่ย
อืม
อาจจะเพิ่มเติมเข้าไปได้
ครับ
อาจจะเป็นทำให้มันเป็นสีเหลืองให้เหมือนกับของจริง
ให้มันสดขึ้นสว่างขึ้น
ค่ะหรือจะเป็นสีอื่นเพื่อให้ดูน่า
ส่งเสริมจินตนาการ
สดใสน่าชมมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าจริงๆแล้วตัวดอกลำดวนมันมีอยู่สีเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะสีเดียวค่ะ
มันมีแค่สีเหลืองเท่านั้นแต่เผื่อว่าในการขายอาจจะช่วยสร้างความตื่นเต้นเพิ่มเติมไปสร้างเรื่องสร้างราวอะไรต่างๆนาเพิ่มเติมก็ใช้สีอื่นๆเพิ่มขึ้นก็ได้ถ้าหากว่า
ก็ได้ค่ะ
ตราบใดก็ตามที่เราปั้นรูปมันออกมาเป็นรูปดอกลำดวนคนก็จะไม่งงหรอกว่ามันเป็นดอกอะไรกันแน่
อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้เนี่ยของจริงเนี่ยเราจะมีฟักเชื่อมสีแดงใส่ตรงเกสรตรงกลาง
ใช่ครับ
ถ้าเราสามารถที่จะทำได้ ก็น่าที่จะทำแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็อาจจะใช้สีผสมอาหารไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะ
อืม อืม ครับ
จุ่มสีแดงเข้าไปเนี่ยแล้วก็จิ้มลงไปตรงกลางสักหน่อย
ให้มันเห็นเป็นแดงๆขึ้นหน่อยหนึ่ง
ค่ะเป็นจุดแดงเท่านั้นเอง
อ่า แต่มีฟักเชื่อมดีกว่าครับเพราะว่าการมีฟักเชื่อมเนี่ยซึ่งมันเป็นตัวฟักเชื่อมเองอะรสชาติมันหวานจัดแล้วมันก็
ใช่
มีความกรุบกรุบมีความนิ่มอยู่ภายในความกรุบเนี่ยมันจะไปช่วยเสริมรสของตัวแป้ง
ค่ะ
ที่เป็นแป้งอบนะครับอยากให้ลองทำแบบดั้งเดิมถึงแม้ว่ามันจะยากในขั้นตอนแรกแต่อย่างที่บอกไว้ว่าพอเราปั้นคุ้นมือชินมือแล้วพอเราได้มีการจดบันทึกเอาไว้ว่าต้องความยาวแค่ไหนขนาดแค่ไหนการอบมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันจะทำให้ ชำนาญมากขึ้นแล้วก็ง่ายดายขึ้นในการผลิตนะครับเราก็จะสามารถขายได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวแล้วก็ให้มีปูมประวัติด้วยนะครับและอย่างที่อาจารย์บอกที่แพ็กเกจต้องมีรูปดอกลำดวนจริงๆ
<giggles> อันนี้เก๋ๆค่ะ
แปะเอาไว้ให้ดูด้วยนะครับ
ฮะ ว่าเราเลียนแบบมาจากนี้จริงๆนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าเลียนแบบมาจากนี้จริงๆอ่ะไม่อย่าทำเป็นสีอื่นเลย
อา
เอาเป็นสีเดิม
ผ้าเป็นสีเดิมอา
นะคะเพราะว่ามันจะได้เหมือนเดิมจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ชอบที่อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
ครับ
ไม่ชอบที่เป็นอันใหญ่ๆดอกใหญ่
อ๋อเพราะว่าดอกจริงมันจิ๋วๆ
ๆดอกมันจิ๋วนะคะ
จิ๋วขนาดแบบว่าแทบจะปลายก้อยอะครับเพียงแต่มันจะปั้นยากอะสิ <chuckles>
ค่ะ ดอกมันเล็ก ไม่เราก็ทำแค่ไซส์ที่ทางตำรับได้แนะนำคือเซนครึ่ง
อาเซนครึ่งครับ
นะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมีขนาดไซส์ชนิดที่ว่าคือกินต้องเข้าปากทีละกลีบ
พอดีคำอะอาใช่ครับ
ต้องเข้าปากทีละกลีบเพราะกลีบมันใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับซึ่งยิ่งถ้ามันใหญ่หนานะครับยิ่งกินลำบากเนี่ยผมว่ามันยิ่งขาดเสน่ห์ของความเป็นดอกลำดวน
ความการอบก็จะยากด้วยค่ะ
ใช่ครับมันจะกลายเป็นแข็งอย่างที่อาจารย์บอกไว้ ในข้อจำกัดของมันด้วยเอาละครับก็ฝากไว้ให้ทำฝากไว้ให้ขายนะครับหวังว่าจะประสบความสำเร็จกันด้วยดีสำหรับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับตำรับนี้ครับดอกลำดวนในตำรับสายเยาวภา
ค่ะ ค่ะ
ครับพบกันใหม่เมนูหน้าครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทพในนิลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ